พ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ปลื้มต้องเลิกกัน นิกกี้รักที่เจ็บสุด พ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ปลื้มถูกบังคับเลิก เห็นเธอเล่น เอ็ม วี เพลงไหนร้องไห้ทุกครั้ง อีกหนึ่งพิธีกรหนุ่มชื่อดังอย่างนิกกี้ณฉัตร ดาราหนุ่มหล่อรวย อารมณ์ดี โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องอดีตความรักของเขากัน ที่เปิดเผยผ่านรายการรถวิวา ช่อง YouTube แจ๊สสปุกนิก ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ดำเนินรายการโดยแจ๊สชวนชื่นและแจง บอกเล่าเรื่องราวความรักในอดีตที่เจ็บสุด ถูกบังคับเลิก โดยบอกว่า รักที่เจ็บสุด เป็นผู้หญิงที่ตรงสเปคเราทุกอย่าง หน้าตาสวย การศึกษาดี เมาส์เป็นคนติดต่อให้ แอบคบ สามถึงสี่ เดือน แม่เขาจับได้ว่าคบกับผม เลยบังคับให้ลูกสาวเขาเลิกกับผม เขาเคยเห็นเราในทีวี เขารู้สึกว่าเรากะล่อน ลูกสาวเขาไม่เคยโดดเรียนเลย เป็นเด็กดี แต่ก็เห็นลูกสาวตัวเองไปห้างกับผมในเวลาเรียน เขาโทรมาหาผม บอกว่าเขาให้ลูกสาวเขาคบกับคนในวิชาชีพเดียวกัน นั่นก็คือหมอ พ่อเขาเป็นหมอ ร้องไห้เลย ทรมาน แอบคุยกัน สี่ถึงห้า ทุ่ม ตอนแม่เขาหลับ ทรมานมาก นอนร้องไห้กับแม่ นอนร้องไห้กับพื้นเลย อยู่แบบนี้เป็นเดือน เพลงไหนที่เขาเล่น เอ็ม วี คือเขาทำงานในวงการบันเทิง แต่ไม่ได้เป็นดารา ถ้าเพลงไหนที่เขาเล่น เอ็ม วี ก็ฟังไม่ได้ ร้องไห้ทุกครั้ง